คุณผู้ชมครับเรายังคงพูดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทุกคนเลยแล้วก็หลายหน่วยงานหลายองค์กรได้รับผลกระทบกันทุกภาคส่วนนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็มีหน่วยงานต่างๆที่มาออกมาตรการครับเพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนรวมไปถึงทางธนาคารออมสินด้วยนะครับมีมาตรการในการช่วยเหลือลูกค้าสู้ภัยโควิด -19 นี้แหละฮะเดี๋ยวไปดูครับว่าช่วยเหลือลูกค้าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยธนาคารออมสินครับเขามีมาตรการครับเพื่อที่จะช่วยลูกค้าทุกกลุ่มภายใต้ผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจพิษภัยจากโควิด -19 คือพักหนี้เงินต้นไม่เกิน 2 ปีชำระแต่ดอกเบี้ยตั้งแต่ 50 ถึง 100% ถ้าชำระดีติดต่อกัน 6 เดือนได้รับเงินคืน 20% ของดอกเบี้ยที่จ่ายรวม 2 ครั้งเริ่มลงทะเบียนนะครับตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 นี้ อีกทั้งยังจัดเงินกู้เพิ่มเติมครับเพื่อใช้จ่ายหากจำเป็นวงเงิน 50,000 บาทดอกเบี้ย 0.5% ต่อเดือนไม่ต้องมีหลักประกันไม่ต้องมีคนค้ำปลอดชำระหนี้นาน 6 เดือนครับโดยทางด้านของดร.ชาติชายพยุหนาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับก็บอกว่าโอ้โหที่ผ่านมาด้วยสถานการณ์นะครับที่เปลี่ยนแปลงไปมากทีเดียวทำให้ทุกภาคอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบจากหลายๆปัจจัยส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนดังนั้นคณะกรรมการธนาคารออมสินจึงได้เห็นชอบมาตรการให้ความช่วยเหลือลูกค้าของทางธนาคารอย่างต่อเนื่องด้วยการผ่อนปรนเงื่อนไขการชำระเงินกู้หรือแบ่งเบาภาระสินเชื่อพร้อมทั้งช่วยให้ลูกค้ามีเงินสดหมุนเวียนใช้จ่ายเพิ่มเติมมากขึ้นด้วย โดยเปิดให้ลงทะเบียนแสดงความจำนงเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสินที่ www.gsb.or.th ตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมจนถึง 30 มิถุนายนครับ สำหรับมาตรการนี้ครอบคลุมกลุ่มลูกค้ารายย่อยสินเชื่อธุรกิจสินเชื่อบุคคลตลอดจนสินเชื่อ เพื่อผู้ประกอบการ SME โดยกรอบของมาตรการนะครับก็ประกอบไปด้วย การเข้ามาตรการนี้เนี่ยนะครับ ลูกค้านั้นจะต้องยังคงสถานะเป็นลูกหนี้ตามปกติ ไม่มีการบันทึกสถานะเป็นการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ในเครดิตบูโรแต่อย่างใด ทั้งนี้คุณสมบัติลูกค้าที่สามารถใช้มาตรการนี้จะต้องได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจสงครามการค้าภัยธรรมชาติและการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จนทำให้ความสามารถในการชำระหนี้นั้นลดลงโดยต้องมีหลักฐานในการยืนยันชัดเจนว่าได้รับผลกระทบครับ
ค่ะซึ่งนอกจากนี้นะคะทางธนาคารค่ะยังได้เพิ่มมาตรการให้สินเชื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจไทยภายใต้สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับลูกค้าเดิมนะคะในวงเงินกู้ไม่เกิน 50,000 บาทอัตราดอกเบี้ย 0.5% ต่อเดือนชำระคืนเงินกู้ไม่เกิน 5 ปี ไม่ต้องมีหลักประกัน ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันค่ะ โดยผ่อนปรนนะคะ ไม่ต้องชำระคืนเงินกู้ใน 6 เดือนแรก และสามารถยื่นเรื่องกู้ได้นะคะ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงเดือนตุลาคม 2563 หากท่านใดสนใจนะคะ เกี่ยวกับมาตรการดังกล่าว สามารถสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ หรือว่าศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์นะคะ โทร 1115 หรือ www.gsb.or.th และอีกหนึ่งช่องทางก็คือ Facebook และ Official Line ค่ะ GSB Society ค่ะ
ครับก็ลงทะเบียนกันได้เลยนะครับ จริงๆ ตั้งแต่วันแรก 16 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เลยนะครับ
ค่ะ